ก่อนที่จะไปดูบรรยากาศงานกินเจนะคะ มาดูเรื่องปัญหาช่อง 3 ระบบอนาล็อกกันก่อนนะคะ ทางด้านของบอร์ด กสทค่ะ เตรียมที่จะหารือแนวทางแก้ไขปัญหาการออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 คู่ขนานนะคะ ทั้งระบบอนาล็อกและก็ดิจิทัลในวันนี้ค่ะ เรื่องนี้นางสาวสุพิญญากลางนรงค์นะคะ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือว่ากสทเปิดเผยว่าการประชุมกสทในวันนี้นะคะ จะมีการพิจารณาวาระแนวทางการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านโทรทัศน์จากระบบอนาล็อกไปสู่ทีวีดิจิตอลตามที่บริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด หรือว่าช่อง 3 ค่ะได้ยื่นหนังสือ พร้อมมีข้อเสนอแนะที่ยินดีจะออกอากาศช่อง 3 คู่ขนาน ทั้งระบบอนาล็อกและดิจิตอลแต่ขอมีข้อยกเว้นหรือลดหย่อนค่าธรรมเนียมต่างๆ และข้อปัญหาที่ว่าช่อง 3 อนาล็อกเป็นนิติบุคคลเดียวกับช่อง 3 ดิจิตอลตามที่ช่อง 3 อ้างหรือไม่ค่ะทั้งนี้ค่ะ กสท.นั้นจะพิจารณาประเด็นนี้ให้ชัดเจน พร้อมกับเสนอทางออกภาพรวมต่อการเปลี่ยนผ่าน เพื่อเยียวยาทุกช่องที่ออกคู่ขนาน 2 ระบบ และดูแลช่องใหม่อย่างเป็นธรรม และหากได้ข้อสรุปแล้วนะคะ ก็จะเชิญตัวแทนช่อง 3 ช่อง 7 และช่อง 9 รวมทั้งทุกช่องดิจิทัลเข้าหารือ เพื่อหาข้อยุติร่วมกันภายในสัปดาห์หน้า แต่หากสุดท้ายแล้วนะคะ ทางช่อง 3 ไม่ประสงค์จะร่วมมือเดินตามกติกาของกสทช.นะคะ นางสาวสุพิญญาก็บอกว่าคงต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลค่ะ ส่วนปัญหาโครงข่ายโทรทัศน์ดิจิทัลของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนที่ขัดข้องเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมานั้นนะคะ ทางด้านของนางสาวสุพิญญาก็บอกว่าได้พิจารณาแนวทางแก้ปัญหา รวมทั้งจะมีการหารือกับช่องกับ 3 ช่องที่เป็นผู้ใช้บริการและได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โครงข่ายขัดข้องในวันที่ 11 กันยายนด้วยค่ะ